สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 นะครับวันนี้แอดมินจะไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับปู่คำแสนนะครับ ปู่คำแสนมีทั้งเลขความฝันและเลขใบพลูนะครับ เลขความฝันจะเป็นตัวใดเลขใบพลู ปูเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับ เด้อก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณนะครับ คนสุรินทร์ทีวี พร้อมทีมงานนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆ มาแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณในหลายๆเด้อครับ เด้อครับท่านผู้ชมไปไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภกับปู่คำแสนนำกันเนาะครับเนาะ
รับชมรับฟังอยู่ประเทศใดแน่ อยู่จังหวัดใดแน่
อืมแจ้งด่วน
อืม
แจ้งด่วน แจ้งข่าวด่วน
แจ้งด่วนผู้ผู้ใดอยากได้โชคลาภสามสิบล้าน
อืม อืมโอ้ย
อืม
สาธุเด้อ
สาธุ
อืม
สามสิบล้านเหมือนกัน อยากได้เหมือนกันไม่เคย ปู่ไม่เคยได้เห็น ไม่เคยเห็นปู่ให้สักครั้ง
เอาสวัสดีจ้าปู่คำแสนคิดถึงหายไปนานจากพึ่งค่ะ อ๋อ เพิ่งกลับมาจากไอมาเลเซีย
โอ้ไปมาเลเซียบ่ปู่
อืม
อืม ไปมาเลเซีย
เพิ่งกลับมาจากมาเลเซียจ้า อืมต่อมาก็ทำงานต่ออีกแหละไอ้เป็นบ่
สวัสดี สวัสดีจ้า
แม่น
ปล่อยเหล็กใบพลูอยู่นี่ก่อนปู
อันนี้ อันนี้โค้งแรกบ่
โค้งแรกครับเดี๋ยวมาตามเหล็กใบพลูตามความฝันปูนำคุณ
อ่า อันนี้โค้งแรก
โค้ง
ปูเราความฝันให้ฟังแหน่
โค้งแรกแหกมานเนาะ ปูฝัน
ครับ
อันฝันเทื่อเดียวเด้
อ๋อ
ฝันเทื่อเดียว
ครับ
อืม
ฝันว่าอันแถวท้องนี่ลนแถวทั้งลาง
อืม อืม
ลนลนสี่หนึ่ง
ครับ
อืมลนไปสี่หนึ่ง
อืม
บัดนี้ตอนนั้น ฝันว่าอันแถวท้อง แต่ว่าทั้งเทิงลนอ่าแล้วมันก็ออกเลขตัวนั้นอีหลีแต่รอบ
ครับ
อืม
นี้มันทั้งลางอ่ะนะ
ข้างล่าง
อืม
มันมันสิแม่นเลขล่างบ่ปู่
เลขล่างวัดที่เหลือมันออกอย่าง
เอ่อ อะไรนะแปดเก้า
แปดเก้าแปดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
ครับ
แปดเก้าลบหนึ่งมันจะเป็นเจ็ดเก้าสิ
เจ็ดเก้า
มันหล่นออกตัวอ่านตัวล่างมันหล่นออกหนึ่งอ่ะนะ
อ๋อ
อื
ครับ
จัก
ม
เจ็ดเก้าหรือแปดแปดยังสี่ละให้มันลดตัวหนึ่งอ่ะนะ
ครับ
อืมครับ
เออ แต่เลขใบพูนี่ต่างหาก
อืม
ครับ
อืม
เลขเลขเลขฝันตัวไหนก็ปู่ชัดๆเจ็ดเก้า
ฮะ ก็ว่าให้มันเอาอัน
รถตัวหนึ่ง
ลดตัวหนึ่งนี่แหละอ่าลดตัวล่างนี่ลดตัวเดียว
อืม
อืม
ถ้าเก่ายังอยู่ก็คือเจ็ดเก้าถ้าแปดยังอยู่
ครับ
ก็คือแปดแปด
น่าก็คือแปดแปด
อื
อืม
อืม
อ่า
ม
ให้รถตัวเดียว
แม่น
ครับ อืมแปดแปดกับเจ็ดเก้า
แปดแปดกับเจ็ดเก้า
อืม
นะครับ
น่าจะเป็นลาง
อืมลดตัวหนึ่ง
ความน่าจะเป็น
แมน
อ่าเดี๋ยวเหล็กใบพลูเดี๋ยวปู่เขียนให้นะเดี๋ยวอีกสักครู่
ครับอืม ใจเย็น
อันงวดก่อน
ใจงอนงวน
อันงวดก่อนฟันไปจับ จับป่ากับจับกบ
ๆอื
อืม
อืม
ม
ครับ
ตีเอาเจ็ดแปดเก้ามันออก
จับ
อืม
แปดเก้าเนาะปลากับแปดกบก็เก่า
ครับ
แม่น
ครับ
อืม แต่ห้ามบ่ได้บอกไผเออ
ครับ
จับกบใส่กระคุ จับทั้งกบ จับทั้งป่า
อืม
อืม
เออใส่กระคุ
อืม
งวดที่แล้วยังอยู่มาเลอยู่แม่นบ่อาจารย์
แม่น
สิไปหาเอาใส่เฮา
อันนี้ก็เลยฝันว่าไอ้แขวแขวแขวท่องนั้นล้น
อืม
ครับ
อืม
แขวทั้งล่าง
แม่นแขวทั้งล่าง
อืม
อันนี้คือเข้าเข้าบ่เจ็ดเก้ากับแปดแปดอ่ะลดให้ตัวหนึ่งจำนั่นละ
อื
ครับ
อืม
ม
จะสังเกตเอาโลดว่า อันหวยนี่มันมาลดตัวเดียว งวดนู่นกับศูนย์สี่งวดล่างกับศูนย์สาม
อืมแม่น
อืม
เออ
ครับ อืม
มันสิมาลดตัวเดียว มันบ่ลดหลาย
อื
ครับ
ม
อืม
บ่แน่เด้รู้สึก
เจ็ดเก้ามันอาจสิมาเอ้ยไอ้แปดเก้าก็อาจสิมาเจ็ดเก้าสิไหมมันให้ลด
ครับ
ครับ
ตัวหนึ่ง
ครับ
อืม
อืม
อืม อ่า
ชัดเจนแล้ว เดี๋ยวรอเลขใบพลู พิมพ์คำว่ารอไว้เด้อพี่น้อง
อ่า ให้ให้ให้ดูถึงอันจักสองสามร้อยคนแน่จังได้บ่บ่ตอบหลายเที่ย
เอ่อครับ
กำลังพยายามเชื่อมต่อ
เอ้าเน็ตบ่แห้งตัวนี้ปู
สู่ Wi-Fi กูบ่ได้
อือฮึ
สู่ไวไฟปูบ่ได้
ติด Wi-Fi หมดแล้วนะจ้าส่ง
โอ
โอ้
เลยเดี๋ยวนี้
ยก็บ่บอกเนาะ
้ยบ่นั่นเชื่อมไวไฟพลาดแล้ว
พลาดแล้วเฮาพลาดแล้วพลาดแล้วสาธุ
พลาดแล้ว
พลาดแล้วพลาด
สาธุ
บ่ฮู้ว่ามี
แล้ว
สาธุ
Wi-Fi อยู่นี่
สาวสีขอพาเลาะครับ
อืม เดินมาเรียบร้อยแล้วไว้ไล่สด
โอ
เอ้อ
ยพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดอย่างแง่ง
อืม
นี่เรียกเราเตอร์อยู่นี่เองเนี่ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเอาไว้เที่ยวหนาครับ
สาธุค่ะ
อืม
สาธุ สาธุ คุณมะลิ คุณนงศักดิ์นะจ๊ะ อ่า
อืม
อ่า พิมพ์คำว่ารอนะ รอเลขใบพลูนะ
พิมพ์คำว่ารอ
คุณมะลินี่อยู่เกษตรวิสัยไหมคุณมะลิ
พิมพ์รอไว้เลยนะ ครับรอไว้รอไว้รอไว้
อ่า มืออื่นตอนแรกจังไปจัดแต่วันที่สิบสามจังไปเฮ็ดวิธี
อ๋อ ไปจัดมื้ออื่นตอนแรง
อืม
เป็นหน้าปกเป็นหน้าปกหรือว่าอะไรครับ
คุณอโรชา
เป็นหน้าปกหรือว่าอะไรเนาะ
คุณอโรชารู้สึกว่าหายไปนานนะ กับช่องบ่าวทีน
คุณเจเจบ่นี่สาธุสาธุน้อมรับโชค ค่ะ
รู้สิเบิ่งอยู่กับบ่ได้ค
สังวานนามจันดีค่ะ
คอมเมนต์กับบ่จักดอกเนาะนะครับอืม
สาธุสาธุครับ
ครับปู
เออ
แสดงว่ามาถือมือเนาะ
ปกติสิบ่อยู่เลยเนาะ
มาถือ
เมือง
อืมมือสันวันดี
มือ
อืมอืมสันวันดี ผมก็ว่าผมโชคดีเติบแหละ
อืมเขาก็ว่าเอาแนมเบิ่งเอาหมาเฮาผู้ใดมาอีก ผู้หนึ่งออกไปกับผู้หนึ่งเข้ามาผู้หนึ่งออกไปเฮาบ่ได้คุยดอกบ่ได้ลงไปหับดอกเพราะว่าเหตุงานอยู่ทั้งเทิง
ครับ ครับ
อืม
เดชอุดมสวัสดีจ้าแอดสวัสดีครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะจากคูเวตจ้าสาธุสาธุครับ
เขาก็ว่าอันผู้ใดมาอีก
หน้าปกค่ะ โอ้ เดี๋ยวแก้ใหม่เนาะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเนาะแต่เป็นห้าอันหกห้าบ่ <laughs> โอ้ยพิมพ์วันที่กับผิดเด้อวันนี้
ใส่มีปากกาแดงบ่
ปากกาแดงจะเขียนเลขใบพลูให้แล้ว
ได้นะครับ
แต่ปากกาแดงมีบ่ทั้งปูนปูนเออ
เลขใบพลูยังไม่ได้นะครับ
มีมีปากกาอย่างไง
แดงเลยอะ
อืม
ปากกาสีดำก็ได้เฮ้ยปูเสร็จใบพลูแล้วเด้อพี่น้องปูเสร็จใบพลูแล้วเด้อ
ได้รอบ สองเดือนหรือสามเดือนผู้นี่
อู้ผมว่าบ่แม่นสิสี่พุ่นบ่
เออตั้งแต่รอบสุดท้ายนั่นสุดท้ายวิสัยบุเหล็กใบผู้ก็ได้บ่ได้ให้จักเทื่อ
บ่แม่นเราไปถ่ายอยู่วัดพุ่นบ่วัดอิหยังอยู่ทางพุ่นแหม
วัดอยู่พวกมนทการมานะครับ
อยู่ลำดวน
ตอนนี้อาจารย์ยังไม่ได้ให้ตัวเลขเนาะนะครับท่านผู้ชม
อยู่ลำดวนบ่ ครับอยู่ลำดวน
อยู่ลำดวน
กำลัง
ตะเปี
แมน
อืม
ยงเตียหรือลำดวนนั่น
กำลังเสร็จใบ
ตะเปียง
ได้
ผู้อยู่
เตี้ย
สี่เดือนล่ะ
โอ้ย
ครับ
แต่แต่พุ่นตีแต่แต่เขาเฮ็ดใหม่ๆบ่
อืมก็บ่ได้ให้เลขใบผู้ไผเลย
อืม
ครับ
อืม
ถือว่าโชคดีได้งวดแรกครั้งแรกได้นี่ที่มาตามเหล็กใบผู้ปู
โอ้คิดฮอดหลายปูมากก็เห็นแต่ห้อยรถออกไป
อ่า
สาธุสาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุครับคุณพีพีนะครับ ผมก็อ่านตามตามอักษรเด้อพี่น้องนะครับ ผมผมบ่แก่นภาษาอังกฤษปานใดเนาะนะครับ สู่คนสุรินทร์ทีวีบ่ได้เพิ่นเก่งครับ
เก่งภาษาอังกฤษครับ
ครับเก่งภาษาอังกฤษ
โดยเฉพาะภาษาเขมรนี่เก่งแห้ง
ออกเลขอะไรงวดนี้ยังยังไม่ให้เนาะนะครับ ยังไม่ให้เนาะ
อ่ารอรอเดี๋ยวปูจะเขียนแล้วรอเด้อ
นะครับผม กำลังเขียนนะครับท่านผู้ชมเอาพิมพ์สาธุสาธุมาหลายๆนะครับนี่ผมกำลังเขียนเด้อพี่น้องนะครับ ผมอ่ารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นเลขตัวไหนเนาะครับ ขอบคุณ 60 ท่านนะครับ ที่เข้าชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้เนาะสาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม
เขียนแล้วเด้อ
นาทีระทึกใจนะครับท่านผู้ชมมาพิมพ์สาธุสาธุมาเด้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่ารวยรวยรวยเลขใบพลูปู่คำแสนคร
อนะครับผม งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม
ั บ อืม
ใช่
2567 นะครับท่านผู้ชม
อืม
อืม
ของแอดก็บ่เห็นเนาะ
เลขที่ออก
หนึ่งเก้าศูนย์
190 กับ 11 อืมเอาแคปไปเลยนะครับ
หนึ่งหนึ่ง อืม
โอ้หนึ่งเก้าศูนย์กับหนึ่งหนึ่งเลขใบพลูเงินล้านปู่คำแสนนะครับ
190 กับ 11 นะครับ
ปล่อยแล้วเด้อพี่น้อง ปล่อยแล้วนะครับ
ให้แม่หมานทุกๆท่านเด้อมันหมานทุกๆท่านเด้อนะครับผม
ปูงวดประจำวันที่เท่าไรปู
เป็นที่เท่าไหร่
วันที่สิบหก
สิบหก
สิบหก
16ครับ
สิบหกกรกฎา
กรก
ครับ
ครับ
สิบหกกรกฎาสองห้าหกเจ็ด
ครับ ครับ
อืม
นะนะครับคุณผู้ชม
มาช่วยกันพิมพ์หน่อยเด้อนะครับ ผมช่วยกันพิมพ์แน่นะครับ
ตัดเล่นได้
ตัดเลนได้
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็ได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ได้
อืม ครับเลข
ครับ
อืม
บ่หลายตัวมีอยู่สองหางนะครับท่านผู้ชม
งาน เก้าหนึ่งหนึ่งก็ได้กันได้อยากได้สามตัวเพราะบางเทื่อของปูมันมักสลับไปอยู่ทั้งล่างทั้งเทิงอยู่สิแหม
ครับ อืม
อ๋อครับ
อืม
ล่างเป็นบนบนเป็นล่าง
แมน
อืม นี่นะครับบอลายหางนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
บอกมีหนึ่งตั้งสามโต
หนึ่งเก้าศูนย์กับหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
ครับ
อืม
หันหันเอียงมานิดนึง
อะซอยซอยพิมพ์เด้อนะครับผม
เอา
ครับเอาแคปหน้า
อะซอยซอยพิมพ์
ให้โชค
จอครับท่าน
แน่
ให้หมานให้
ผู้ชมครับทัน
แคปแค
ให้โชค
ไหม
ปแคปแคป
ให้หมานให้ร่ำให้รวย
หนึ่งสองสามเอา
อ่า
อืม ยกโป้ให้
ชัดเนาะ
นะครับ
อ่ะขอบคุณ FC อ่ะ
ครับผม ครับก็เป็นแนวทางเนาะ
เลขนี้คือเลขใบพลูปู่คำแสนแล้วก็ตามโดยเลข
ในรอบสี่เดือน
ในรอบสี่เดือนนะครับเพิ่งให้
ในรอบสี่เดือนนะครับท่านผู้ชมรอบสี่เดือนเนาะ
ในรอบสี่เดือนนะครับ
แล้วก็น่าจะเป็นช่องแรกๆเนาะที่ได้มาถ่ายทำปู่
ช่องแรกเลยแหละ
ช่องแรกเลยนะครับโอ้ยเป็นจังบุญจังอันนี้เนาะ
ต้องแรกเลย
คุณสง่านะครับกราบขอบพระคุณปู่ข้าวสารเนาะคุณมะลิเนาะ
เลขถูกใจเลยค่ะสาธุสาธุโอ้ยครับสาธุสาธุเด้อ
นะครับ เป็น
เน้นไปที่เก้าศูนย์นักนัก
หนักหนักเก้าศูนย์
เน้นที่เก้าศูนย์
ๆเออ
เก้าศูนย์หนักๆ
อื
อืม ให้มันนัก
เลข
ม
ที่หินหลังบืนนั่นแหละ
ถูกใจเลย
อืมอืม
อืม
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 ตัวนี้คือเลขใบพลูนะครับเลขที่ตอนนั้นคือเลข
เมียน
อืม
ความฝัน
ความฝัน
ความฝันนี่เจ็ดเก้ากับแปดแปด
เจ็ดเก้ากับแปดแปด
เจ็ดเก้ากับแปดแปด
เออ
จดไว้แน่ครับท่านผู้ชม
เลขความฝันเจ็ดเก้ากับแปดแปด
แต่อันนี้เลขใบพลูหนักไปที่เก้าศูนย์
ครับปู
อืม
หนักที่เก้าศูนย์เนาะตัดเล่นเนาะ
อาสาวสีขอท่าเลาะซอยพิมพ์ในเลขใบพลูแล้วก็
เออเก้าศูนย์เลย
เก้าศูนย์หรือว่าหนึ่งเก้านะครับ
เลขความฝันนะครับ เลขความฝัน
แมน
อืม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 
คือเจ็ด เจ็ดแปดกับแปดแปด
แมน
นะครับเจ็ดแปดกับแปดแปดคือเลขความฝันเนาะอันนี้เลขใบพลูก็คือหนึ่งเก้าศูนย์
เลขความฝันสิบ่ได้เขียนใส่ใบพลูเด้อ
ครับครับ
บ่บ่ได้เขียน
กับหนึ่งหนึ่ง
อืมอืม
ครับผม
นะครับ
ท่านท่านท่าน
บ่ได้
ซอย
ผู้ชม
เขียน
ซอยพิมพ์มาในเด้อนะครับให้
บ่ได้เขียน
อืม
คนที่เขามานำหลังได้ได้เบิ่งน้ำกันนะครับ
อืมครับ อืม
โอ้คุณยศระวีบอกว่าซื้อหกศูนย์มา
ขอบคุณนะครับดันดันในถึงร้อยในเด้อ ท่านท่านผู้ชมนะครับ อันนี้
หืม
ฝันว่าได้แบกเนื้อว่าสัน
ได้แค่เจ็ดสิบแล้ว
เออเนื้อกันหนึ่ง
อืม
เนื้อกันหนึ่ง
เนื้อกันหนึ่ง
สาธุสาธุเก้าศูนย์หนักๆ
อืม
อืม
ปู่บอก
ชัดเจนไหมชัดเจนไหม
ครับผม
ชัดเจนเนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็
เออฝันได้แมกเนื้อนี่เนื้อกันหนึ่ง
หนึ่งเก้าศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแล้วเนื้อง่วนนี่
อืม
อืมเอาแต่พี่เนี่ยปู
แบกมาแถบบ่ไหวว่าสัน
ผมมึงนี้แน่อ่ะนะครับเอา
ศูนย์
เออ
เอาเอาแคปไว้แคปไว้
เก้า
หืม
นะครับแคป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 เด้
ศูนย์เก้าศูนย์หกนะครับ เข้ากันนะครับท่านผู้ชม
อ
เออศูนย์เก้าศูนย์หกได้เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
หกกับเก้าเออ
เลขเดียวกัน
อ่าพลิกหัวพลิกหางเนาะ
เออ
นะครับ
อืม
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืมครับชัดเจนเนาะนะครับท่านผู้ชมชัดเจนเนาะนะครับเป็นอ่า
ชัดเจน
สาธุสาธุ
งวด แรกในรอบสี่เดือนนะครับ ที่ได้มาตามเลขปู่คำแสนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับครับ
อืม
นะครับ อืม
โดนแห้งอีหลีเนาะ
อ้าวเอาให้มันได้
อ้าวชัดๆครับท่านผู้ชมอ้าว
อ่าทุกคนชัดเจน โอ้นี่อ่า
ชัดเจน
แคปเจอร์แคปเจอร์ไว้นะ
ชัดเจนครับ
สบะเชง
จะบาเจงนะ
จะบะเชงครับ
อืม
ครับผม
บ่มีหยังให้ดอกมีแต่ใบพูนี่แหละ
ครับ ใบเลขใบพลูปู่คำแสนนะครับ
มีแต่โชคลาภนี่แหละเนาะ
คุณผู้ชม
อืมก็ขออวยพรให้
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
FC ทุกคน
สาธุ
สาธุ
เด้อ
ครับผม
ที่รับชมรับฟังอยู่ในตอนนี้เพราะ
ครับ
ครับ
บารมีองค์ปู่เจ้ากาดำจงประทานพร
ครับ
ให้ทุกคนมีโชค มีลาภมีเงินมีทองถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านเก้าสิบล้านสาธุ
สาธุสาธุ สาธุปูสาธุสาธุให้ FC ผมถูก้ทุกคนเด้อ
สาธุ สาธุสาธุสาธุเด อ
สาธุ สาธุอ่ะ
สาธุนะครับสาธุสาธุ
ลำลำรวยๆ
ขอบคุณ
ครับ
สุด
อู้
นะครับ รวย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 
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่คำแสนนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ ปู่คำแสนประกาศให้แนวทางมานะครับ เป็นตัวเลขความฝันนะครับ 7988 นะครับ หรือเป็นตัวกันคือ 99 นะครับ ปูเพิ่นเน้นไปที่ 7997 นะครับสำหรับตัวเลขความฝันของปู่คำแสนนะครับสำหรับเลขใบพูนะครับ ปูเพิ่นเขียนให้190 และ 11 นะครับ ปู่คำแสนเพิ่นเน้นๆไปที่ 90 นะครับ ให้กันไว้คือ 11 นะครับอะแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่คำแสนนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ ขอให้โชคโชคมันหมานๆสวัสดีครับ